ของร้านอยู่ไม่เอื้อมเอื้ออยู่ไกลไม่ไกลเอื้อมเนี่ยไอ้ตาที่เราอยากอยากจะบวกมัน
We're landing.
ก็ไม่บวกกันนะเว้ย
Let's review the objectives. Keep them in mind.
ไอ้เหี้ยแม่งพอมาตามาตานี่ เงียบกิ๊บ
Complete the mission for rewards. Find high-value items and extract.
เอาละจ๊ก จ่าเพน ครับครับ ส่งยาเหรอ อ๋อ ส่งยา ครับ
Keep the following in mind. Shoot, loot, then time to scoot.
ครับ ครับ ครับขอกี่มาเมื่อกี้ใช่ไหมครับ
Sarah has changed a lot.
ได้ครับ
Supposedly thanks to
ได้ครับ
him.
<laughs> ได้ครับมาเลยครับเดี๋ยวผมเอากระบองฟาดเลยครับ ใช่ครับ โอเคมาขอบคุณครับ
Wait then.
ไม่มีบอสว่ะ
High value items in here.
เฮ้ยฝั่งนู้นมาแล้วแกลลิง เดี๋ยวรีบเปิด safe เร็ว
เฮ้ย
ฝั่งนู้นมาแล้ว ล็อกออกได้เพื่อน
ดูหลังคนหนึ่ง
เดี๋ยวกูดูเอง มีคนสแกนมานะ
มาแล้ว หลังก็มีหน้าก็มี หลังก็มีหน้าก็มีมาอยู่ตรงกลางตีนเขาอีกแล้วไอ้เหี้ย
เอามาก่อนเอามาก่อน เอามาก่อนบอกกระลิงบอกกระลิงเอามาก่อน เอามาฝั่งนี้เอามาฝั่งนี้ข้ามมาฝั่งนี้ ข้ามห้องคอมข้ามห้องคอม ตรงไหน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  ติ๊กติ๊กติ๊ก
เอ้าสะพานเชื่อมไงข้างหน้าก็มีหลังก็มีก็บอกอยู่
โอเคเดี๋ยวกูอ้อมฝั่งกูให้
A silent assault.
โอ้โหเยอะมาก
โอ้ไม่ไหวหรอกไอ้เหี้ยมันเก่งเกิน
หมายมันโปรอ่ะ
กระโดดมายิงเลยอ่ะ
มันโดดยิงหัว
เฮ้ย
ดูดิ
ไอ้เหี้ยโปรปะเนี่ย กูว่าไม่ใช่แล้วเดี๋ยวดู
โป
มันรู้มันรู้
replay ดิ
โปปุ๊บมันยิงเลย
ดู replay ดิ ไอ้เหี้ยกูวิ่งมาข้างหลังด้วยมันรู้ได้ไงวะ ไอ้เหี้ยเลยเข้าหัวด้วยนัดเดียว เดี๋ยวดูดิไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ใช่
เดี๋ยวกดกดกดไอ้นี่ดิกด F ดูดิ กด F ดู replay ดิ ว่าโปรชัวร์
เออปวดหัวมาคุย
โปรปะ ไอ้เหี้ยเลงรอเลยสัตว์ชัวร์ แน่ๆไอ้เหี้ยนี่แหละไอ้หนอกนี่แหละโปร
เจดเจดเข้ามากำแพง
เออ เล็งมันเล็งรอเลยอ่ะมันแบบมันหันกล้องมาปุ๊บมันรู้เลยมา อะไรวะ ไม่เจอทีมมิ่งก็เจอโปรนะชีวิตนี้
เจดเล็งแล้วเข้าหัวเลยว่ะ
ใช่ไหม
เออเล็งแล้วเข้าหัวเลยเล็งแล้วเป้าเข้าเลย
เออ ไอ้เหี้ยแม่ง <laughs> นัดเดียวด้วยเก่งเกิน สัส